สบายดีพี่น้องพอกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้องสบายดีตอน
เยี่ยมมาพี่ไหม
เช้าๆพี่น้องมื้อนี้ เขยหล่ากับน้องสาวหล่ามาพี่น้อง กินข้าวกินน้ำบ้านบ่มาแต่งนะ
อ่านเด้อ บ่จอกเอามาเมื่อได้ มันมีได้แล้วมันมีได้ เอาเยอะค่ะมันมีได้แม่ว่าแล้ว
เยอะเพิ่มมันมีได้เพิ่ม
กินข้าวเช้าก็โอ้โหวุ่นวายสหายยะ
สบายดีพี่น้อง
ได้นำมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าแกงปลาปิ้งปลา
ก้อยปลา
มื้อนี้มากินข้าวอยู่บ้าน
พี่เลือกในลาบ่
โอ้ยอันนี้ปนปลา
บอกจะเป็นแต่มีเยอะ
แกง
ก้อยปลา
แกงปลาแค่บ่
พี่ก็จะกินเลยได้เนาะ
แกงปลาแขกับปลากด
กินแล้ว
ตอน
หมดเลยมันก็เห็นกับเอ็ดพละอีก เอ็ดตัวเก้ากับไม่จะเอ็ด
แกงปลาแขกับปลากดพี่น้อง
มีชิ้น
แล้วก็ปิ้งปลา
ขวางมันไหมล่ะ โอ้ยหนู
ทางนั้นมากินส้ม
เออ
โอ้ทางเขาทางเงิน
มา แตง
มาแต่งอ่ะนะ
เออ
อะไรก็ได้มามุง
จะปลาเปิ้นปลาแห้งเก่ง
แม่ปลากด
ปลาแห้แล้วมันแซ่บ
เรียนเลยจ้ะลาบบ่
เหมือนจะว่านะ
ลาบกินแล้วปลาแห้ง
ไป
เอ็ดปลาแดไว้
โอ้ย
โอ้ปลาแดปลาแห้แซ่บได้
เจ็บไปเอ๊ะมันมีหลาย
ย่ำมาพี่ไหม
เปิดเอ็ดบ่
นี่ก็ได้ โอ้เขาเอ็ดนะครับได้
กินแล้วก็ปัดใส่เงินสุขภาพยันยักนี้
พี่เคยกินแล้วบ่สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้า
กินแล้ว
เจ้าไปสอดพอเข้า
ฝนก็ตก
ที่สองยังไม่ได้เลิก
พายุฮ้อจากมือออกเขาว่า3 มื้อออก4 มื้อ
พี่เรา
พายุนี่แล้ว
มื้อนี้ มื้อนี้เห็น100 ต่อ 70คำๆนี่ว่า
มื้อนี้เห็นก็หนาวกว่ามื้อหวานนี่
นึกว่าฝนตกเลยเฮ็ดโป้สิอ้อ
โตหมด
ยังมา
เลยรอห้ามเห็น
จะมันอ้อจะกินงูเนาะ
เออเนี่ยมันออกอยู่ดอกว่ามันยานี่
กินงูอ้ออยู่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดโตนะเฮ็ดน้ำแล้วก็สิออดล่ำอีกหวานนี่ออดลาย
เห็ดอันนี้ที่เห็ดไข่ดิ
นี่โป้ไข่
เดี๋ยวก็เยอะเดี๋ยว
เห็ดภูเขานั่นเห็ดไข่
หลายบาท
ดีนี่เนาะ
อืมให้ไป
บักฮอนได้อยู่หว่านี่มันมา
มาใช่หมูเนี่ย
เออ
โง่ก็ค่อน โง่ไม่หอน
หมูไข่บ่
เออก็เอามาหมกแก้วเนี่ย แจ้งมันคือเกิดอีนางเมย์บ่ แม่มันห้าเกิบ เอาห้าเกิบเลยแม่ไอ้แข้งคืออ้ออ่ะ เอามันคือมาอันนี้มันแล้วก็เลยส่งไปเอามัน บ่
โอ้ย
ย่าเลยนะ
ไม่ยากนะกินเลย
นะโอ้เจียวกันไม่ได้หอมบ่ คนละกว่าเจียวนี่
ละร้อยนะ
อ้าก็ต่อไปแล้วหีบ
เอามันต่อยนะ
โอ้ยหอมจนมันมีเจอ
ผักนางผู้
ปลาแห้งเอาปิ้งกินแซ่บ
เราแล้ว
เออนึ่งกินแกงก็แซ่บ
เนี่ยนี่
เสื้อผักหลายๆ ผักสไลด์
อย่างหนึ่งแล้วแกง
อ๋อน้ำข้าว
มันไม่เอ็ดแล้วค่ะเอ็ดให้จะน่าค่ะ หรือ
เก่งแกงตอนลงมือเช้านี่ลงมือถือ
โอ้ย เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วก็ยัง
เดี๋ยวนี้ตัวไม่ไปตึกแฮะหรอก
ไม่ไปร้านหมดแล้ว ของปลาหุ่น
น้องไปปลาหุ่นพอมีไป
หนาว
เนี่ยครับปลาหุ่นพอมีไป
นี่ว่าจะไปอยู่เมื่อวานนี่เรามันพ้นกัน
ทำไมล่ะ
สองคำ
ไปสองคนยังเจ็บ ป่าไปเอา
ใครก็ท่าปลาโลงอยู่ได้เนาะ ได้เทละคู่
ว่าเอาน้ำไปเฮินพี่บอกว่าเรามาตั้งที่พี่เอาแล้วเจ้าไหม กินน้ำเย็นอ่ะน้ำพ้นได้อันนี้นะพี่น้ำ
ผมมีแล้วจะไป เบิ่งเป็นตำหนาวแท้
ได้นะคน
หนาวนะหนาว
มันมีได้คือหวานนี่
ได้
มีได้ลายหวานนี่สวย
แกงเบอร์แห้
คู่หนึ่งบ่
หวานนี่จะได้ลายอันนี้
เหมือนเก็บของ
มันมีได้ลาย
เขาไปแกงอ่วนนะได้
แต่เมื่อวานนี้มันมีได้เขาเอาปีกเลย มันแกะอยู่ปีก
เขาแก่
แล้วผู้แกด่างแกหมู
อากาศดีพี่น้อง มืดพ้นหนาว เหมาะกับการนอนเว้น
เขาอยู่กับผันนะไทย คนถึงเนี่ย มันมาแต่นี่ยังไม่ได้มาเลย
ดึก
ไปหาปลาได้
ไปหาปลาประแดง
ของป่าหึ่นเนาะป่าหึ่นก็ไปเอาแล้ว
โอ้ มันไม่คือเฮ้ยเฮ้ย
กินแล้วประแดง ต้มส้ม ต้มยำ
มีแต่ส้มแล้ว
ขายใช้ส้มเลยนะเส้น
อ้าวมันก็ส้มคนละส้ม
ต้มไปมาห่ออ๋ออันมาหามพูดเลย
อันนี้เสื้อมาเบอร์หามไล่พูด
ยังมันหนังหมีเอ็ดเธอ
อันนี้ปลาแดดเดียวไปแม่นะปลาแดดเดียวนะ
ปลา
อันนี้ปลาแดดเดียวเสื้ออยู่
ปลาเดียวเมียนหน่อยหนึ่ง
โอ้ยมีได้น้อยหนึ่งแล้ว
กินแจ่บเด้อ
กิน
รถหุ่นบ่
กิน กับไปเลย
เบิ่งไหนป้อนน้องไหม
มูเที่ยวหัวมันคือมูหยอมูหยา
มูหยอดแต่ละมันมีรถหุ่นด้อน
เพิ่มหุ่น
หัว แขกมันจะซ้ำกระโตละ
งูเทิกน้องเอาไปไว้หนาบ่
หางเจ้าของ
เออนึกว่ากลางคืนก็
แล้ว
ทั้งเอาไว้คนละโซน
อ๋อแล้วไปปล่อยไว้
ไว้เดียวกันมันเลือดสดมัน
เปิดปูน
เออ
ก็เป็นตาออกตามีผู้จ้างเสือเป็นเราการเสืออ่ะโอ้ย
แล้วเบิ่งขนาดว่าแค่ปล่อยให้มาอยู่ภูมิมามันกำลังกันห้องจะกันปลูกแล้ว
นั่นก็แล้วนะ ดู
อยู่แก้วเจ้ากัน
แต่มือเราก็เอาไปเอากับปล่อยจะกันโอ้
อยู่น้ำกันมันไม่คือสดนะ
นี่ก็ส่วนแล้วขอให้
สนเลยมือนะก็เอาไปนครนะเฟืองแล้ว
ผู้ว่าเนี่ย
งูผู้เนี่ยมันแบบนี้นะ อันเรื่องเฉพาะอาหารนี่ก็เต็กแล้ว
เนี่ยชอบมันมีจ้ะ
โอ้ยสองตัวนี้มันใจเฮิงแล้วแต่สิเหลือ กินมันน้อย
ไปแล้วบ้าน
ยินนะ
อิ่มละ
พวกของเรา
แต่ไม่พวกกินใช่ไหมคน ไม่ปาก
จะมันคืนเหรอ
กินไม่หมดไม่ได้
ก้อยปลา
ไปหาตัวจะได้จุดหนึ่งคือปลา
ไม่แบบมันมีเห่า
คือที่เจ้าอ่ะนะ
แต่ก็เป็นแบบมันเห่าเลยโย
โคตรนำกับมือ
ตึกน้อย งมมาเตาให้ตอนนั้นก็พอแรงแล้ว
แดงขึ้นมาจอมอีเนาะ
เป็นฟูงเหรอ
หาไม่น่าป่ามันให้มันจืดมันคืออะไรได้ข้าวมันคือโหลพวก มันคือต้นป่าหน่อยเนาะ
คือว่าร้านเติบ
หลาย
มันมีได้บางมันมีกันติดมันได้ท้องหลวง ได้
กูเบิดความมองไปแล้วว่า
แซ่บพี่น้องแซ่บ
มานี่นะมาแล้วเขาให้คนนี้มานี่เอ้ยเถอะ จะให้
มือแบงมือหนีแล้ว
เขาจะสม แล้วข้าป้าเนี่ยหมาเต็มหมดแล้ว
มาหวานนี่
มึงว่าลงมาเลย อ้าวคนเน่าอยู่แล้ว มันได้มาตา
โอ้อยู่คนตกปลา
มันไม่แห้งนะ
กินแห้งอยู่แล้ว
เออมีนะคะจ้าเมื่อกี้นี่ ไม่แค่น้อยนั่น เขามีความไม่เหลือมันมาค่ะไม่
นี่พรกับท่าไปหลุดโลงนำกันนี้
นี่บอลเขาจะไปบ่
ป้ามีใจ
แรงจัง
ไปนะโก้ตายแล้วมันก็เป้แล้ววะ
ป้ามีจะไป
อ้างกันจ้องเหรอ
ป้าก็
ให้มันจ้องกับข้างนี้ได้ดอก
มีได้ดอกมันหล่มพอดีกันจ้องปีอยู่ห้านเมื่อ
โอ้ยพอดีโมนเต้ไปเลย
มาโกย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องซองเบาไส้เนาะ ผักเบิ้งผักส้ม
มันก็หมามันแจ้ง
ไปเบอร์
เคยนะ
เปลี่ยนตัวกันในบ้าน
ยอกกันยอกกันไปไปมา
โอ้ โห
เออยังกะล่ามันเอาก้อยใจลูก
มีดนะกับป้าได้มีดนะ
มีแบบกินนอกมา
จบจบจบเบิ้ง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 
ไม่เอา
ไปลูกไปไปไป
ไม่เข้า
ตัวเติมก่อนล่าเอ็นแล้วก็แลนนี้ที่ เด้อเนี่ยเอ็ดเด้อบัดนี้เด้อ
บรรยากาศพี่น้องฝนตก โต โอ้ยเนาะ บ้านเฮาตอนนี้ฝนฟ้าฝนดีขนาด แทบจะบ่มียามร้อนเลยพี่น้อง มีแต่ฝนกับฝน ตกคุมื้อคุเว็น
ปีนี้แต่หนาวกับหนาวเนาะ
แม่นปีนี้มีแต่หนาวกับหนาว
ฮ้อนแป๊บเดียวนะมีหอนสิ
นั่นแหละมันหอนเขาเรียกมันยามเป็นหนาอะไร
ฮ้อนแต่มือสงกรานต์นะ
แป๊บเดียวหนึ่งเนาะ
โอ้
ร้อนแต่มื้อสงกรานต์อีหลีบัดหลังสงกรานต์แล้วก็ฝนตก
โอ้ย
มือนี่ว่าจะไปนอนมันก็มีเม็ดผักแล้วว่ามันจะ เสียหญ้าโอ้ยอยู่เนี่ย
ปูมาสลีบ่
ไปเนี่ยเลิกฝนอย่างตก
ฝนตกแล้วมันยังเย็นน่ะ
โอ้ย แต่ว่าเด้อบ่มันหนาวจัง
<laughs> โต หนาวอยู่
หนาวอยู่แต่ละ หนาว
หนาวบ่เสื้อบ่มีโซ่
มีที่ชอดบ่นะ
มาก็
โอ้ตัวเดียวเลย
ฟังให้คนจะไปไกล มันจะจัง
ฝนตกแล้วก็มีหมามีจ้าเข้าไปยังคาเฟ่
อืมมันบุคคลยากจัง
คือเด้คือคาเฟ่เหรอโฮสคาเฟ่ถึงเฟ่แต่โฮ
รถสองคันบ่
ไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องบ่าวชัยพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ไปดี